เนี่ยนี่สีแดงสีน้ำเงินสะสมโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหแล้วเริ่มได้ตัวคูณแล้วคูณแปดโอเคพันหกโอ้โหแล้วเริ่มตัวไฟไฟออกไฟสิบสอง อู้อู้อู้อุ้ยคูณสิบแปดยับ อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยสามหกแล้วเฮ้ยโย่โบรเบาโบร เอาละครับทุกคนก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Mystical Spirit นะครับผมอ่าหรือว่าดินน้ำลมไฟหรือเรียกสั้นๆว่าเออวิญญาณลึกลับนะครับผมเป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่ามันอัปเดตเสร็จหรือยังหรืออะไรนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองกันดีกว่านะครับผมว่าไอวิญญาณลึกลับเนี่ย แม่งจะเฟี้ยวแค่ไหนไอเกมเนี่ย นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายก่อนเลยนะผมเกมใหม่ต้องไปดูเช็คตารางการจ่ายกันนิดนึง นะครับผมอู้ ไฟจ่ายเยอะตามด้วยน้ำแล้วก็ลมนะครับผมโอเคดินน้ำลมนะครับผม เอ้ยไม่มีดินดิเออ มั่วอะไรของกูเนี่ย scatter สามตัวโอเค เดี๋ยวเกมใหม่มากับสูตรใหม่เลยเอาปะ เอาปะ แบบมาถึงเข้า scatter อะไรอะไรอย่างเงี้ยเอาปะเอาปะ เอาปะหนึ่งที หนึ่งทีแล้วไหลอันนี้คือจะสะสมตัวคูณนะอ๋อ นี่สะสมตัวคูณอ๋อแล้วก็เอามารวมกัน อ๋อคูณสิบแปดแล้วเอ้าเฮ้ยเร็วอยู่นะเอ้าแป๊บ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 ไปเป็นสิบแปดแล้วอะไรอ่ะงงเฮ้ยเร็วไปเปล่า เฮ้ย แป๊บแป๊บไปสิบแปดแล้วอะไรวะเนี่ย แป๊บแป๊บไปสิบแปดแล้วสวยแล้วไฟไฟลมลมโอ้โหลมมาเยอะสุดวางวันนี้ลมมาว่ะจังหวะนี้ไฟมาอีกไฟมาโอ้โหฝั่งนี้ไฟไฟแซงโอ้น้ำน้ำมาแซงจัดน้ำมาจัดโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเอาดีมันนะเกมเนี้ยแม่งสะสมจัดเลยอะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็คือถ้าเราได้ไฟเนี่ยก็คือจะสะสมตรงนี้แล้วเป็นตัวคูณนะครับผมเอามารวมกับพวกสามตัวนี้นะครับผมถ้าเราได้น้ำก็จะสะสมน้ำ นะครับผมแล้วก็ได้ลมก็สะสมลมนะครับผมเราเอามารวมกันจะขึ้นคูณนะครับผมเออ ดีนะเกมเนี้ยเอาดีทำไปเล่นไป อ๋อสีเขียวก็ปลาเรียนเนี่ยนี่สีแดงสีน้ำเงินสะสมโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหแล้วเริ่มได้ตัวคูณแล้วคูณแปดโอเคพันหกโอ้โหแล้วเริ่มตัวไฟไฟออกไฟสิบสอง อู้อู้อู้อุ้ยคูณสิบแปดยับ อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยสามหกแล้วเฮ้ยโย่โบรเบาโบร อะไรอ่ะ เอาจัดว่ะ เอาจัดว่ะ เอาจัดจริง อะไรวะน่ะ เอาจัดจริงเอาจัดจริง โอ้โห ผมมีแค่เออร้อยยี่เหรอเอา scatter ร้อยยี่เลยเอาเดี๋ยวผมซื้อ free spin ให้ทุกคนดูเลยซื้อฟรีเจกูให้ดูเลยพันเก้าโอเคต้องให้ได้มากกว่าเก้าพัน มีซูมให้ด้วยดูดิมีซูมให้ด้วยลุ้นจัด แต่รู้ทำไมแต่ยังไงมันก็เข้าอยู่แล้วจะรู้เอาฮะ เข้าเข้าเข้าห้าตัวเลยเหรอหมุนฟรีสิบสี่ทีอุ้ยดวงดีจัดว่ะ ดวงมาจัด บอกเลยยังไงคูณต้องเกินห้าสิบถ้าเมื่อกี้แค่แค่แตกนอกก็คูณสามสามหกแล้ว แหละคูณแปดแล้วเริ่มต้นที่คูณแปดแล้วเอาแล้วไหลมาต่ออีกอ่ะนี่ไง อุ้ยแล้วน้ำออกน้ำออกคูณยี่สิบเจ็ดอุ้ยฮะสามหมื่นสามสามหมื่นแปด เอาดิอุ้ยเกมใหม่แตกดีจัดเลยทุกคน อู้น้ำเมื่อกี้เกือบออก อู้เกมใหม่แตกดีจัดเลยทุกคนเอาจริง ต้องกลับคือยังไงก็ต้องมีกลับมาเล่นอ่ะ มีกลับมาเล่นแน่นอนอ่ะไม่ต้องห่วงเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วง แล้วน้ำออกปะ น้ำมันต้องออกหน่อยปะน้ำน้ำมาหน่อยโอ้น้ำไม่มา น้ำไม่มาแปดพัน อุ้ยคุ้มแล้วตอนนี้คือคุ้มคุ้มเกินคุ้มละ คุ้มเกินคุ้มแล้วโอ้วายมาด้วย สวิต scatter มาอีกสามตัวเกือบ เกือบแล้วไง ทีสุดท้ายครับผม รู้วายมาสวยงามคูณแปดแปดร้อยหกสิบ โอ้โหไฟหน้าใจแพงๆมาไม่เอา เอาไว้หน่อยก็ได้มั้ง ก็ถือว่าดีอยู่นะครับเกมนี้เกมใหม่นะผมถือว่าดีใช้ได้เลย นะผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมและจะมาจัดใหม่เกมนี้มันจริง